สวัสดีครับวันนี้ก็วัน พฤหัสนะครับก็สวัสดีกันช่วงบ่ายๆแล้วกันครับตอนนี้ก็ก็เย็นๆแล้วนะครับ วันนี้ครับ ผมหนังสือที่ผมจะมาแชร์วันนี้ครับเป็นของพี่ป้อมนะครับพี่ป้อมนี่เป็นเจ้าของ สต็อกทูมอร์โรว์ นะครับ นะครับนี่เล่มนี้ พันล้านสร้างเองได้ นะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าโอ้แฟ้มเวอร์หรือเปล่าเลย ฮะเงินแสนยังหายากนะมาพูดถึงพันล้านนะมัน มันเป็นความจริงได้แค่ไหนนะครับ แต่สำหรับผมนะผมจะเอ่อมา เอ่ออาจจะมาคุยง่ายๆแล้วกันนะว่า คำว่า เขาที่เขาบอกว่าพันล้านสร้างเองได้นะครับเขาก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะต้อง ทำแบบนี้แล้วได้พันล้านนะครับแต่ว่าแนวทางที่ เอ่อมัน เป็นหนทางที่จะไปทำสู่ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับหรือการลงทุนต่างๆนะครับที่มันที่เขาทำมาแล้วมันสามารถสร้างได้ถึงพันล้านเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมว่ามันเป็นบทสรุปมากกว่าว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เราต้องลงทุนอะไรยังไงบ้างนะครับ สำหรับเล่มนี้นะครับผมว่า อ่านง่ายแล้วก็สนุกนะครับก็ พี่ป้อมเขาแบ่งออกไปออกค่อนข้าง เยอะนะครับก็คืออ่าเป็นห้าสิบบทนะครับบทละ นี่ค่อนข้างดูดูมันเยอะเนาะแต่ว่าบท แต่ละบทสั้นๆครับอ่านแล้วคือว่าอ่านจบในบางทีบทหนึ่งมี สองแผ่นนะสองหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่านสนุกครับก็พี่ป้อมเป็นคนที่ สื่อสารอะไรตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ แล้วก็ชัดเจนแล้วก็ผมว่าแต่ละอันนะมันมีพลังแล้วก็ การดำเนินชีวิตของเขาครับ <coughs> เขาจะเน้นในการทำธุรกิจ กับ การทำธุรกิจอย่างมีความสุขนะครับก็คือว่าทำงานไปด้วยใช้ชีวิตไปด้วยนะครับเอ่อ คนแบบคือว่าใช้แบบทำงานแบบ สบายๆว่างั้นคือว่าเขาจะมีวิธีการทำแล้วก็วิธีการคิดนะครับ เอ่อซึ่ง เป็นคือว่าเอ่อทำธุรกิจโดยโดยความสบายใจไม่เครียดนะครับแล้วก็มันนำไปสู่ความสำเร็จที่ ยิ่งใหญ่อะแล้วก็แบบว่าผมว่ามัน ผมว่ามัน มันมันทำให้คนเรามีความสุขไปด้วย นะครับ ก็ มีทั้งการทำทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ เป็นพนักงานประจำนะครับหรือว่า เป็น ทำงานอิสระนะครับหรือว่าเป็นทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเขาก็ จะมีการ มีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการบอกนะครับแบบว่าแนะแนวแนะนำแนวทางนะครับว่าถ้าสมมุติเราเป็นพนักงานประจำเราควรจะ ทำใช้ชีวิตประมาณไหนลงทุนแบบไหนนะครับแล้วนัก ถ้าทำงานอิสระล่ะ เราต้องทำแบบไหนแล้วก็ลงทุนแบบไหนนะครับแล้วก็นัก ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับดำเนินธุรกิจแบบไหนแล้วลงทุนแบบไหนถึงจะให้ชีวิต ใช้ชีวิตอย่างเขาเรียกว่า balance นะครับทำธุรกิจทำงานไปด้วยแล้วก็สามารถลงทุนนะครับแล้วก็มีชีวิตที่มั่นคงได้นะครับหนังสือเล่มนี้ครับเจ้าของเขียนเอง ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับผมว่าเป็น หนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นครับว่าต้องมีพันล้านครับขอขอแค่สัก เปอร์เซ็นต์หนึ่งนะฮะเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็สิบล้านละนะถ้า ใช้อย่างประหยัดประหยัดก็ก็พออยู่ได้นะครับ <laughs> นะครับสนุกครับเรื่องนี้หนังสือเล่มนี้อ่านสนุกนะครับผมเล่มนี้ผมอ่านจบมานานละนะครับแล้วก็ พอดีว่าหนังสือเล่มใหม่ๆผมยังช่วงนี้ งานค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยวันหนึ่งอาจจะได้อ่านได้ไม่กี่บทนะครับแต่ว่าผมจะรีบ ผมพยายามที่แบบว่า กระตุ้นตัวเองนะครับว่าต้องอ่านหนังสือ บ่อยๆแล้วก็ตลอดเวลานะครับเพื่อว่าจะได้มีหนังสือใหม่ๆให้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับยังไงนะครับ วิดีโอหน้าคงจะได้เจอหนังสือ ที่น่าสนใจ มากๆขึ้นไปดีกว่านะนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคน รอติดตามชมนะครับ หนังสือเล่มใหม่ๆจากผมแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ